รีวิวการนั่งชั้น Premium Economy สายการบิน ANA flight เช้าเส้นทางการบินกรุงเทพนาริตะนะคะ การเดินทางด้วยชั้น Premium Economy นะคะ จะสามารถใช้เลาได้นะคะ จะใช้ได้ 3 เลานะคะ จะเป็นเลาการบินไทย Miracle เลาแล้วก็ EVA เลานะคะเลาการบินไทยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกเลานะคะ ยกเว้นเลาที่อยู่Concourse D นะคะ เพราะว่าเลาอันนั้นจะสำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจนะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางนะคะ จะได้ priority tag นะคะ เวลาที่เดินทางถึงปลายทางนะคะ กระเป๋าจะออกมาก่อนผู้โดยสารชั้นธรรมดานะคะ ส่วนอาหารบนเครื่องนะคะ อันนี้เราจะ request เป็นอาหารพิเศษนะคะ seafood meal นะคะ หรือว่าอาหารทะเลนะคะ โดยอาหารนะคะ จะเสิร์ฟประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากเครื่องออกนะคะ เป็นอาหารแบบจานหลักนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของอาหารบนเครื่องนะคะ เราเดินทางด้วย flight เช้านะคะ7โมงครึ่งนะคะ อาหารก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีทั้งผลไม้นะคะ ออมเล็ตขนมปังโยเกิร์ตค่ะ แล้วก็เป็นน้ำแร่นะคะ มีแซลมอนกับสลัดกุ้งด้วยนะคะ ในส่วนของที่นั่งนะคะ ชั้น Premium Economy นะคะ พนักพิงของคนนั่งนะคะ กับเบาะของเก้าอี้เรานะคะ จะค่อนข้างที่จะห่างนะคะ แล้วก็ยืดขาได้เยอะค่ะ ทำให้นั่งสบายนะคะสำหรับคนที่ขายาวๆ ก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถที่จะปรับเอนได้ค่ะ แต่ว่าจะเอนได้ไม่ได้สุดนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าสบายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะได้gift set บนเครื่องนะคะ เหมือนกับชั้น business เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ ที่ปิดหูผ้าปิดตาค่ะ ส่วนหนังที่สามารถเลือกดูได้บนเครื่องนะคะ เราว่ามีให้เลือกหลากหลายเยอะมากเลยค่ะ แล้วหนังก็ถือว่าไม่เก่าเลยนะคะ เราก็เลือกเป็นตัว Mermaid ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้หลายภาษาด้วยนะคะ ดูหนังไปเพลินๆนะคะ พอถึงเวลาก่อนที่เครื่องจะลงประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีตัวมื้ออาหารว่างมาเสิร์ฟนะคะ ใครที่ไม่อยากดูหนังนะคะ อยากจะนอนพักสายตายาวๆนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปกิน ไปเที่ยวที่ไหนต่อดีค่ะ